ไปได้เวลาเลิกงานกลับบ้านไป กลับบ้านไงบ๊ายบาย ครับได้เวลากลับบ้านครับพักผ่อนเนาะทำงานทั้งวันแล้วนี่ ช่วงนี้โควิดนะทำมาหากินกันลำบาก ไม่ว่าว่าเรา ภาระหนี้สินก็เยอะ นะแต่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ยังมีงานทำ ในทุกๆวันงานไม่ขาดมือถึงแม้ว่างานที่ทำอยู่นั้นมันไม่ได้ชุกแล้วเงินไม่ได้มากแต่ก็ยังสามารถดำเนินชีวิต ต่อไปได้ก็มีความสุขนะถือว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งที่ ยังทำงานได้ใน ในในในภาวะวิกฤต แบบนี้ลูกค้ายังแวะเวียนมา ใช้บริการอยู่ ทุกวันไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือออนไลน์ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจช่างหนึ่ง ก็ นะ เราก็มีภาระหนี้สินคนที่กำลังท้อแท้คนที่กำลังเหนื่อย ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้สู้ และทำสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีที่สุดตั้งใจทำ นะครับไม่ใช่ตั้งใจทำอย่างเดียวเวลาปัญหาเกิดขึ้นเราก็สามารถแก้ปัญหานั้นๆได้ด้วย เพราะเรามีความตั้งใจตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว สู้ๆนะครับ เราจะผ่านโควิดกันไปให้ได้ พักผ่อนพรุ่งนี้ลุยงานกันต่อ ทั้งคุณและผมครับ ไป สู้ๆเว้ยเฮ้ย ให้กำลังใจตัวเองไว้ บ๊ายบายครับ